สวัสดีจ้าพี่น้องปองปาย ยายพรเลิกงานแล้ว สามทุ่มรอคนขับรถมาหับโอ้ เบิ่งแน่หญ้าสวีเดนอ้วเข่าฟางสวีเดนยังบ่งามแหม่ปีนี้ แค่เพียงอีหยังก็บ่ถึงหอดเข่าแหม่พี่น้องเบิ่งแน่ ฝนมันบ่ดีเนาะมันก็เลยแค่นี้แหม่ต้นคิงๆแหม่ เนี่ย โอ้ปกติเพียงแอวล่ะเด้อันทุกปีนะนะ ปีนี้อัน ฝนบ่ดีเนาะ มันก็เลย มันก็เลยไม่งาม ไปให้ยางยางล่อคนมาหับพี่น้องยายพรสิพายางชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศนะคะ จากที่ทำงานออกไปหน้าปากซอยนี่ ใส่เวลาอยู่สี่สิบนาทีพุ่นละพี่น้อง สองกิโลกว่า นะ ประมาณสองกิโล ย่างไปเรื่อยๆย่างเล่นๆนี่ล่ะ ออกมาก่อนเวลาได้นี่ นี่ดอกอันนี้งามบ่พี่น้อง อยู่อังกฤษก็หลายหลายเด้ เนี่ยใบมันคืออัน ผักตั๊กแตนนะแหมแต่มันเป็นดอกไม้ สวยไหมเห็นบ่ เนี่ยเวลามันออกดอกอันหน่วยมันสิคือถั่วลันเตาเลยจ้ะ เนี่ยแต่ดอกเขาสีม่วงๆเนาะ คล้ายๆดอกถั่วเลยจ้ะ เวลามันเป็นหน่วยก็คือ คือถั่วลันเตาล่ะจ้ะเนี่ยงาม สวยมันจะร่วงแล้วมันจะออกดอกอะเด้มันจะเป็นหน่วยเลยเด้ ย่างโตค่ะย่างโต บ้านคุณหมอ เดี๋ยวเราสิว่ามันไทยยังคนไทยนี่ถือกล้องตลอด นี่ข้างๆคือบ้านคุณหมอเฮ็ดงานยายพรข้างๆกันนี่นะพี่น้อง แต่ถ่ายบ่ได้ที่นี่เขาสิทธิส่วนบุคคลสูงเนาะพี่น้อง เราก็เลย บ่อยากถ่ายเราก็ถ่ายชมวิว ย่าง ไป พุ่นน่ะมันเป็นทุ่งนาเด้พี่น้อง นี่แหละอยู่เมืองนอก บ่ได้เฮ็ดงานในเงียน กรุงเด้บ่ได้เฮ็ดงานในเมืองหลวงเด้ไฟแสงสีบ่มีได้อยู่นี่ ค่ำมากก็มืดคือบ้านนอกเฮา อุ้ยหอมดอกไม้แหมดอกอีหยังเนาะ ดอกอันนี้บ่ คือหอมแท้ เมืองแรงงามพุ่นน่ะเหลือง สวย งามงามดอกอีหยังเนาะ หอมไหม สวยสวยดูดิ ตรงนี้ คือดอกทานตะวันนี่สวยดี สามทุ่มเด้พี่น้องนี่ สามทุ่มแล้วนะคะแต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกอ้าย เก็บได้ปะนี่ข้างทาง เนี่ยมักต้องแรงไหมพี่น้อง อันมักย่อมแหมมักย่อมฝรั่ง อยู่ข้างทางเด้ แต่ว่าข้างทางก็เป็นทีมีเจ้าของอยู่หรอกวะ เป็นที่บ้าน ที่คุณหมอบ่นี่บ่แน่ใจ หรือที่อัน ชาวนานี่มั้ง นี่จ้ะ เสียงรถบ้าเต็มเลยนี่บักย่อมเต็มเลย เต็มเลย อันนี้คือต้นสะเดานะคะ อันนี้ต้นสะเดาพี่น้องมันมันแก่แล้วมันเป็นหน่วยแล้วเห็นบ่แต่บ่ได้คือสะเดาบ้านเฮาเด้ มาแล้วคนขับรถข่อย ได้ยินเสียงกิ้ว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  บักกะ <laughs> ก็ไปกลับรถคือเก่า ข่อยกะย่างทายชมวิวเนาะพี่น้อง เดินชมวิว รอเดี๋ยวเราก็ไปกลับรถหมองเฮ็ดงานข่อยคือเก่า อ่ะสร้างเถอะอ่ะ ย่างรอเรา เห็นบ่ตะเว้นยังบ่ทันตกดินเลยคุณ สามทุ่มนะคะต้นกุหลาบหลายหลายพี่น้องจ้ะ โอ้ย มึงเนี่ย มันออกดอกหรือยังนี่ อ๋อมันออกแล้วมันสิเป็นหน่วยแล้วนี่ ออกดอกแล้วจ้ะมันเป็นหน่วยแล้ว โอ้ย ไปแล้วยุ่งกันหลายเนาะนานี่มาและค่ะไปเลยเด้อพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ